สุดยอดมากๆได้ยืนอยู่ท่ามกลางเครื่องมือที่มีคุณภาพ
ใช่
ใช้งานดีด้วย
อ่าที่ร้านพี่ใช้เกือบหลายตัวเลย
ปีใหม่นี้เราต้องได้ของดีๆ
ใช่
ใช่ฮะ
ผมก็มี แหม
อ๋อพี่เป้าก็ได้เหรอ
คุณได้อะไรไป
ไอ้นะ
เห็นได้เอาไปอยู่บ้านสวนอะ
ของผมเป็นต้นกามปู
เอาพัมกินก็ทำปากกาปูดีครับ
สวัสดีปีใหม่พี่
เอาแจ๊ค
อะไรอ่ะ
ปีใหม่ของขวัญปีใหม่
ไอ้หงเมื่อวานเนี่ยน้อง
หงเอ๊
อันนี้พนักงานสาขาสาขาไหนก็ได้ที่จะให้ไป
ปกติเขาประจำที่ไหน
สยาม
สยาม
อยู่สยามคนนี้อยู่สยามคนนี้อยู่อ่าเป็นพนักงานใหม่น้องปิ้น
ปิ้น
ส่วนมากอยู่ที่ร้านประจำป่ะ
ครับ
เอาแล้วน้องหงอ่ะน้องหงอยู่ประจำป่ะ
ประจำครับ
แล้วดูแลร้านดีไหมเห็นเปิดแต่ฟังอาเรวัตอยู่ตลอดเลย
มันชอบมากนะมันทำเสียงอาเรวัตเหมือนมากนะพี่เหมือนมาก
นี่ดูจนเหมือนเลยเหรอ
ก็ผมเอามาไปเล่นงานงานเลี้ยงภายในอ่ะขึ้นไปกะไม่หวังอะไรเลยนะ
เออฮะ
บึ้มใหญ่เลยมันตัวเดียวเลย
พากันลั่นเลยเหรอ
เหมือนเหมือนอาเรวัตมากพี่
ไอ้เขาโชว์ได้ไหม
อ่ะผมพูดแบบอาเรวัตนะช้าๆนะไม่ต้องรีบนะ
ไอ้หนู วันนี้อา อยู่เพชรบุรี อาเนี่ย อ่ะเอาแล้ว ลืมลืม
ไปขายเสื้อผ้าไปเฮียไป มึงได้แค่นี้เลย
เหมือนมึงสนุกกับมันนะ
แล้วไปงานภายในเฮียอะไรคนชื่นชอบอะไรเนี่ย กูเอาเสื้ออย่างเดียวได้ไหม เออ
กูไม่เอาไอ้หงอะ
ไปไปไป
เสื้อสวย
ไปไปไป
โอเคโอเค
ขอบคุณมากนะขอบคุณขอให้ร้านขายดี
ไอ้ปิ้นแล้วมึงรีบกลับสาขารังสิตเลยนะมึงรีบกลับร้านเลยนะเพราะว่าเพราะว่าคนกำลังไม่มารออะไรกันเยอะเลย
เดี๋ยวพี่จะเอาไปฝากน้องๆด้วย
แจกสองตัวเลยเหรอ
น้องๆมาเร็วเอาเสื้อพี่ไปเก็บหน่อยเข้ามาเร็วๆพี่ทำงานอยู่ไปไม่ได้ไม่ได้เราเฝ้าตลอด ดูแลเสื้อเอาไปไว้ในห้องนะจ๊ะอ่าจ่ายมากจ้ะเออจ้าจ้า ใส่แมสไว้เดี๋ยวคนจำได้ เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาจากอะไรต้อย
เตรียมมาอีกแล้วเล่นเกม
เกมอะไรพี่ได้
เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยเวลาเขาเขาดูรายการเรา
ครับลูกพี่
เราจะไปอำพี่หลุยว่าพี่หลุยเหม็นอย่างงู้นเหม็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดเกมนี้มาเป็นพี่หลุย challenge เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์มา
อ่าได้
เดี๋ยวจะเอามาครอบแล้วก็ใครทนกลิ่นพี่หลุยได้นานที่สุดคนนั้นได้เงินรางวัล
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ challenge หรือประจาน
พี่ถือว่าให้เกียรติพี่นะเพราะว่าพี่ก็อยู่กับเรามานานไงถ้าเกมนี้มันดัง
นานแล้วก็ไม่น่าทำกับกูอย่างนี้
เดี๋ยวพี่ลองเล่นเกมดูก่อนได้แล้วถ้าเกิดเกมนี้มันดังนะพี่พี่ขายลิขสิทธิ์เกมนี้ได้เลย
บอกเลยนะเหม็นไม่เหม็นนะยืนยันได้เลยอย่าว่าแต่พวกเรายืนยันเลยเสื้อที่ใส่มาเขาก็ยังยืนยันเลยใส่
อะไรวะ
จริงๆโอ้โหเขายังไม่ไหวเลย
โมนาลิซาใส่แมส
เออเวลาใครให้อะไรใส่อะไรก็ดูซะก่อนพี่พี่หลุยก็ถือว่าเป็นผู้อาวุโสแต่ยังมียังเป็ เป็นตลกที่ยังมีไฟอยู่
พูดถึงไฟอยู่เหรอคะพี่เชิญด้านนี้เลยค่ะ
พี่คนเรามีไฟอยู่พี่เชิญเลยพี่
ยังไงหนู
ถ้าพูดถึงไฟหนูขอแนะนำนี่เลยค่ะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเบนซินระบบอินเวอร์เตอร์ซีรีส์ Silent Type จากพัมคินเสียงเงียบสตาร์ทง่ายให้กระแสไฟเสถียรปลอดภัยกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และให้กำลังไฟสูงสุด สองพัน วัตต์เพียงพอสำหรับเครื่องมือไฟฟ้าสำหรับสายแคมปิ้งเลยค่ะ
และยังมาพร้อมกับโหมด Engine Start สตาร์ทง่ายได้ทุกเพศทุกวัยมีโหมด Eco ช่วยลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและเสียงรบกวนพกพาเติมพลังไฟให้ทุกทริปของคุณและยังมีประโยชน์ในทุกสถานการณ์ฉุกเฉินทนทานมั่นใจด้วยการรับประกัน สิบสอง เดือนพอพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างค่ะ
แหมได้เครื่องนี้ไปนะไฟพี่ไม่มีหมดแน่ๆงั้นจัดมาให้พี่เลยหนึ่งเครื่องเลยน้องอ่า แล้วใช้ยังไงน้อง
ทดสอบให้ดูอ่านี่นะเริ่มจากการสตาร์ทก่อนเลยครับนี่หมุนมาปั๊บแล้วกดปุ๊บอ่าพอติดแล้วก็กดตรงนี้
อ๋อเป็น on
อ่าไฟติดแล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ
เท่าไหนครับ
นี่
แล้วใช้กับใช้พร้อมกันได้ด้วยเหรอ
ใช้พร้อมกันด้วยอ่านี่
โอ้โหแรงแรงปีปีแรงมากแรงแรงมาก แล้วแค่นี้เหรอครับ
โอ้โหนี่เลยครับสมมติแบตพี่หมดใช่ไหม
ครับ
โทรศัพท์แบตหมดชาร์จได้เลย นี่เป็นไงติดแล้ว
โอ้
เป็นไง
เยี่ยมมากเลยครับ
ใช้พร้อมกันได้หลายอย่างเลยครับ
อ่าได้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 ปิดยังไงอ่ะ
อย่างนี้ปั๊บ เครื่องก็ดับแล้ว
โอ้ใช้ดีน้ำหนักเบาด้วยอ่าโอเคงั้นจ่ายพี่หนึ่งเครื่องเลยได้ได้ได้เอาเกมมา
พี่ต้อยอุปกรณ์อยู่นี่ฮะ
อุปกรณ์อยู่นี่อันนี้ของใหม่ทั้งหมดอันนี้มีเงินรางวัลให้
เงินรางวัลเท่าไหร่
นี่ไง
เท่าไหร่โชว์ให้พี่ๆน้องๆดูพวกเขา
ไม่ได้ไม่ได้พี่เคยเอามาน้อยเหรอ
ใจ
ไม่ใช่เปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์สามร้อย
ไม่ ไม่เซอร์ไพรส์ไม่มี
มันจะได้รู้ว่ามันคุ้มกับการ
มันคุ้มมันคุ้มไม่ต้องรักษาหรอกเขาบอกพี่สกปรกเว้ย
ที่โพรงจมูกพักก็ดูโมนาลิซา
เดี๋ยวเริ่มต้นเอางี้ เมย์
อ่ะเมย์มา
เมย์มานี่
ทำไมต้องเป็นหนู
ไม่เพราะว่าเองสนิทกับพี่หลุย
เกมอะไรแบบเนี้ยเหมือนอยากให้หนูตายอ่ะ
ไม่เป็นไรเอามา
เธอพูดเล่นไป
เธอพูดเล่นนี่อะไรเป็นผัวเมียกันเหรอเนี่ย
เอามาหนึ่งสองไป
เวลาเดินอยู่เวลาเดินอยู่
กั้นหายใจก็ได้แล้วแต่ว่าจะกั้นนานไม่นานเอาให้นานที่สุด มึงอุ๊บมึงอะ ตาเหลือก
เฮ้ยแค่ทดลองนะถ้าไม่ไหวก็พอนะน้อง สี่ซ่าห้าร้อยอย่าไปเสี่ยงถึงชีวิตนะมึง เฮ้ยเมนานนะเนี่ย
เฮ้ยนานว่ะ
เฮ้ยใช่ดิปอดมันใหญ่เลยพี่ สามสี่แล้วทำห้าเฮ้ยหก โอ้ยไอเมย์มึงตั้งมาตรฐานขนาดนี้เฮ้ยพวกกูจะรอดไหมเนี่ย ไอเมย์
ไม่ถนัดป่ะ
ดีกว่าแล้วนะ
โอ้ยเมย์เอาตังค์ไปเถอะ
เดี๋ยวเปิดมาในซองมีสามร้อยกูจะขำไม่ขี้แตกเลยนะ เฮ้ยขึ้นตาแล้วตาลอยตาลอยแล้ว
แจ๊ดเลย
เอาเท่าที่ได้
หนึ่ง
ยังยัง
เดี๋ยวดิยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ตันเดี๋ยวก่อนออกดิ ไอ้เด็กเหี้ย ดูมันทำ
ออกออก
ออกไอ้จัดอย่ารู้มากอย่ารู้มาก แหม ดิ้นใช่นะดิ้นใช่นะ ไอ้จัดต้องแบบเอาตายคาหน้ากาก
เอาตายเลยเหรอ
เอาถึงตายเลยไอ้เหี้ยเลย
พี่อาปากไว้เดี๋ยวผมสอดเข้าไปลงมาถึงนี่เลย
นี่ไม่ไม่ได้คนเป็นมะเร็งปอด
อ่ะพร้อมหนึ่งสองเริ่ม ออกแล้วออกแล้ว
ไอไอ
กูไปกูไปหาตังค์ทางอื่นดีกว่า
โอ้ยเบแม่งตั้งมาตรฐานไว้สูง
บอลเลย
บอลสลาติด
ไม่ได้ดิ
เฮ้ยเล่นก่อนเล่นก่อนรังเกียจพี่เหรอ
ครับครับครับ
ไม่เอาพี่บอลเรารักกันนั่งใกล้ๆใส่ไว้ใส่ไว้
ทำไมอันนี้ตอนประชุมกูไม่รู้
หนึ่ง
เอายอดรักสมัครใจ
เริ่ม
กระบี่ไรเต็มทานเลยพี่หลุย
อ๋อเออกระบี่ไรเต็มทาน
ทัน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 
เฮ้ยไอ้บอลได้เว้ย
เฮ้ย
ไอ้เบย์ทำไว้อะไรวะนะ
รถแข่งดีกว่า
หน้าวัด สะดุ้งแล้วสะดุ้งแล้วอาการออกอาการออก อาการออกโอ้ย ดิ้นแล้วดิ้นพลาดดิ้นพลาด เอาสิบล้อเลยดีกว่าสิบล้อไม่ต้องอั้น
เฮ้ยกูเหนื่อยแล้วเฮ้ยมันชนะแล้วนะ
อ่าโอเคได้มา
ตอนนี้นะไป
ไปไหม
ฮะอ้าวบอลเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์
เฮ้ยดูดิ
เฮ้ยตาลอย
บอลเฮ้ย เอา
เอาไอ้สัตว์ช็อกไปแล้ว
เฮ้ย เรียกสติกลับมาดิพี่ เฮ้ย
พี่บอลเท่าไหร่ พี่บอลเท่าไหร่
สองนาทีแปดวิ
ผมขอสัก สี่นาที
ธรรมดา
หนึ่งสองไป
เรื่องยาวไหม
อ่ะ
อันนี้
โอ้ย
ต่อยไป
มันเป็นแมงไหมพี่
ไปพี่หลุยดิ
แพ้แล้วไปออกไปแพ้แล้วออกไปลุยมา
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ฝึกใส่ไว้พี่เผื่อเป็นอะไร
ฝึกแข่งเอาไว้
ฝึกแข่งไว้
นี่ตายดับดิ้นเลยเยี่ยจะแกล้งเขาเอาน้ำปลาราดตรงนี้ไอ้สัตว์แล้วมาทั้งน้ำปลาทั้งกลิ่นแบบ โอ้ยเหี้ยเข้าตัวหมดเลยแล้วเขาไม่ไม่เกรงใจไม่แคร์เหี้ยอะไรกับกลิ่นน้ำปลากูด้วยกูแกล้งเขาได้แม่ง
อาจจะใครใครที่หนึ่ง
บอลบอล
บอลบอลได้ไปเลย
แกะด้วยแปลกๆเนี่ย
เออเท่าไหร่ครับ ฮะ
เฮ้ย
ห้าร้อย
ทำไมมีน้ำใจยังอะ
ไปซื้อยาสีฟันแปรงสีฟัน มาให้พี่
เก็บไว้เลยพี่
พี่พี่แปรงฟันเหมือนคนอื่นเขาจะบอกว่าพี่
ทำไมอ่ะพี่ก็ใช้ใบ
อะไรพี่หลุยเอาจริงๆจะบอกคุณผู้ชมที่การแสดงที่ที่เราเห็นน่ะเดี๋ยวเหม็นเดี๋ยวอะไรเอาจริงๆพี่หลุยเหม็นจริงๆคุณผู้ชม
ไม่ได้เหม็นจริงๆ
ไม่ได้เหม็นไม่ได้เหม็นเดี๋ยวมันจะมันดูเดือดร้อนไปถึงครอบครัวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเมียเขาไปไหนไปอะไรมันจะกลายเป็นแบบตราบาปของครอบครัว
ใช่ตอนนี้เมียเริ่มไล่กูไปแปรงฟันทุกคืนแล้ว
นะ หยอกเล่นการแสดง
แต่ตอนนี้เริ่มเหม็นจริงๆไอ้น้ำน้ำปลายี่ห้อเฮียอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อ่ะก็นี่ก็ ขอบคุณพี่หลุยด้วยนะที่มาเหม็นในรายการเราวันนี้
ที่มันเล่นในรายการ
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ